นะคะแต่ก็จะมีความอร่อย ในตัวนะคะ ใจอยู่นะคะวันนี้ หมูสามชั้นนะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้หลักสี่ก็กลับก็มาทานด้วยกันได้นะคะสามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วหมูสามชั้นนี่ก็จะเอ่อ คือเนื้อเขาจะอร่อย แล้วก็เติมด้วย ผง ตามใจชอบนะคะคือทุกคนอยาก นะคะ ต้องเอาเนื้อที่ ไม่ใช่ยุ่ยๆนะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะที่มีมันเยอะๆนะ มันก็จะแบบว่าทำเอง ต้มเองเลยนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะนะคะ ต้องเอาเนื้อที่ ไม่ใช่ยุ่ยๆนะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะที่มีมันเยอะๆนะ มันก็จะแบบว่าหมูสามชั้นนะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้หลักสี่ก็กลับก็มาทานด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าต้องทำงานบ้านเดี๋ยววันที่ สิบแปดก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ใช้อะไรแบบว่ารสชาติให้ถูกใจตรงไหนแล้วก็ใส่ ใส่ ไปนะคะ ชอบหวานชอบ ต้มหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นแล้วก็มีหน่อไม้ดองค่ะ ก็ได้รสชาติก็ถูกอร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะสามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะสามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ เค็มค่ะก็ต้องตามนั้นนะคะ แต่รสชาติวันนี้ที่ต้มมาก็ถูกใจแล้วนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วหมูสามชั้นนี่ก็จะเอ่อ คือเนื้อเขาจะอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะสามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ เค็มค่ะก็ต้องตามนั้นนะคะ แต่รสชาติวันนี้ที่ต้มมาก็ถูกใจแล้วนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องทำงานบ้านเดี๋ยววันที่ สิบแปดก็ต้องเดินทางต่อนะคะ สามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะใจอยู่นะคะวันนี้ สามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ น้ำหมูสามชั้นนี่ก็จะเอ่อ คือเนื้อเขาจะอร่อย เค็มค่ะก็ต้องตามนั้นนะคะ แต่รสชาติวันนี้ที่ต้มมาก็ถูกใจแล้วนะคะ ใช้อะไรแบบว่ารสชาติให้ถูกใจตรงไหนแล้วก็ใส่ ใส่ ไปนะคะ ชอบหวานชอบ คนทำก็บอกต้องบอกอร่อยนะคะคนถ้าไปซื้อมาก็ต้องบอกว่าอร่อยนะคนคนขายของก็ต้องบอกอร่อยนะแต่นี่วันนี้ทำ สามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ หมูสามชั้นนะต้ม หน่อไม้ดองนะคะอร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะสามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะใจอยู่นะคะวันนี้ วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ ใจอยู่นะคะวันนี้ ทำเอง ต้มเองเลยนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ คนทำก็บอกต้องบอกอร่อยนะคะคน ถ้าไปซื้อมาก็ต้องบอกว่าอร่อยนะคนคนขายของก็ต้องบอกอร่อยนะแต่นี่วันนี้ ก็ได้รสชาติก็ถูกนะคะพรุ่งนี้ก็มีงานไปดูหน้างานนะคะก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสนะคะทำ ต้มหมู ใส่หน่อไม้ดองนะคะนะคะ แล้วเอาเนื้อที่ ไม่ใช่ยุ่ยๆนะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะคะที่มีมันเยอะๆนะ มันก็จะแบบว่า รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วหมูสามชั้นนี่ก็จะเอ่อ คือเนื้อเขาจะอร่อยนะคะแต่ก็จะมีความอร่อย ในตัวนะคะ ต้มหมูสามชั้นค่ะ เอ่อหมูสามชั้นแล้วก็มีหน่อไม้ดองค่ะ คนทำก็บอกต้องบอกอร่อยนะคะคนเอ่อถ้าไปซื้อมาก็ต้องบอกว่าอร่อยนะคนคนขายของก็ต้องบอกอร่อยนะแต่นี่วันนี้สามชั้นนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะนะคะ แล้วก็หมูนี่ก็เอ่อ เปื่อยนะสุกพอสมควรนะก็ทำให้เอ่อออกมารสชาติดีนะคะ แล้วก็เติมด้วย ผง ตามใจชอบนะคะคือทุกคนอยาก ใช้อะไรแบบว่ารสชาติให้ถูกใจตรงไหนแล้วก็ใส่ ใส่ ไปนะคะ ชอบหวานชอบขอบคุณค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยนะคะ อร่อยกับหมูสามชั้นด้วยนะคะแล้วก็อร่อยกับหน่อไม้ดองนะคะ ก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็เติมด้วย ผง ตามใจชอบนะคะคือทุกคนอยาก ใจอยู่นะคะวันนี้ แต่ว่าต้องทำงานบ้านเนี่ยวันที่ สิบแปดก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะแต่ก็จะมีความอร่อย ในตัวนะคะ แต่ว่าต้องทำงานบ้านเนี่ยวันที่ สิบแปดก็ต้องเดินทางต่อนะคะ ก็ได้รสชาติก็ถูก แล้วก็หมูนี่ก็เอ่อ เปื่อยนะสุกพอสมควรนะก็ทำให้เอ่อออกมารสชาติดีนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็หมูนี่ก็เอ่อ เปื่อยนะสุกพอสมควรนะก็ทำให้เอ่อออกมารสชาติดีนะคะ